คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์ความสุขเป็นของคนทั้งหลายผู้เข้ามาลี้ภัยอยู่ในพระองค์ ข้าพงหลายนอนลงและหลับไปและกลับตื่นขึ้นเพราะพระเจ้าทรงเป็นผู้อุปถัมภ์พระองค์ทรงเป็นโล่ล้อมรอบตัวข้าพระองค์ทั้งหลายทั้งยังทรงปกป้องศักดิ์ศรีของธรรมิกชนและทรงเป็นผู้ชูศีรษะของคนชอบธรรมไว้พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าข้าพงหลายขอบคุณพระองค์สำหรับความทุกข์ยากและปัญหาต่างๆที่กำลังเผชิญอยู่ในเวลานี้เหตุเพราะได้มีส่วนช่วยให้ข้าพงหลายได้เรียนรู้และเข้าใจในพระวจนะของพระองค์ ขอบคุณองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์ได้ทรงขยายความคิดประทานสติปัญญาให้ข้าพงหลายพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า มีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดยกบาปของเราและทรงชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้น ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งพวงที่ได้ล่วงละเมิดเหตุเพราะมีความโลภอยากจะได้อยากจะมีและอยากจะเป็นตามความคิดเนื้อหนังของตนเอง ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงฟื้นฟูจิตวิญญาณของข้าพงหลายขึ้นใหม่ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าขอการเจิมด้วยไฟจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ขจัดและทำลายความคิดจอมปลอมอันเกิดขึ้นจากจิตใจที่ล่อลวงภายในข้าพงหลาย และขอฤทธิ์เดชจากพระวจนะของพระองค์ชำระจิตใจของทุกๆคนที่ภาวนาพระคำของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืนโอ้ข้าแต่พระเจ้ากิจการงานใดๆที่ไม่ได้มาจากพระองค์ก็ขอให้กิจการนั้นๆผ่านพ้นไปหรือล้มเลิกไปเสียเพื่อข้าพงหลายจะได้ไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง แต่กิจการใดๆที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำให้ข้าพงหลายได้เข้าส่วนในการปฏิบัติรับใช้พระองค์ในกิจการนั้นๆด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน